เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วดึงหน่อย
โอ้
ไอ้อาติดละ ใครก็ว่าอยู่
โอ้ ของแท้เว้ย
เฮ้ยไปถ่ายกดถ่ายไป
ถ่าย ได้แล้วก็ นี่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 
โอ้ โห
โยโยโย โอ้ย
เออมันถืออย่างวะ
เอาเลย
โว้
เข่งใหญ่แม่ง
เอาถุงแยงเลยจ้ะ บ่เอ้ย
ไอ้โซ่กล้องเลยดิ
เป็นไงตัวนี้แล้วไอ้ว่าแล้วอ่ะ
เออ
อย่ามือบังดินี่ครับ
นี่ครับ เอ้ยเอ้ย
นี่ครับนี่ครับหมานบ่ครับหมานบ่ครับ
เอ้ย
หมานครับ หมานครับโอ้ครับหมานครับ มันดึงเข่าเขาเจ้ามาเลยครับนี่ครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปลม Channel นะครับอยู่กับผม เบา เปลมนะ <laughs> มื้อนี้นะครับโดยทีมงาน เสี่ยเอนะครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็เสี่ยบัสนะครับ
สวัสดีครับ
สิไปไซเบ็ดนะครับพากันไปใส่เบ็ดนะครับเหยื่อของเขาใส่เป็น ไอ้คุดในขี้ควายนะครับไปกันเลยครับ กับผมก่อนเขาสิไปไอ้ใส่เบ็ดเนาะ เราก็มาเอาเลิกเอาไส้นะครับ ด้วยการจุดบั้งไฟก่อนครับ <laughs> บั้งแรกของเส้นเอนะครับ เฮ้ยของเสือเอนะครับ นี่วิธีการ ขึ้นหางวันนี้ เพิ่นสิมัดหางติดไว้หรอครับเพิ่นสิมัดหางติดกับต้นไม้ไว้
แม่งบ่ได้เจาะหูอีกเด้
โอ้สูตรอันนี้ดิสูตรอุบลได้
ไปอ่านให้ทันเด้อ
เยอะๆ
บ่เป็นแต่ขึ้นเนาะ
เอ้ยขึ้นขึ้น โอ้ยเบิดแล้ว
เดี๋ยวมันยามเกี่ยวเขาแล้วสิพาไปอูดหนู
เป็นสูตรได้วะนี่ เบิ้งเบิ้งค่อยๆอีกบาทหนึ่งโอ้โห
เดี๋ยว
ของไอ้เปรมไป
บ่ได้เห็นเกี่ยวเขาแล้วสิพาไปอูดหนูได้อันควันหลายนี่ ผสมหมักพริกลงยังน้อยพอได้เสร็จตากูเด้อเอาไปอวยทั้งหนทางกูได้อย่าไป นี่ เอาแบบใดนี่นะ เอาแบบตก100 เมตรหรือว่าตกลงในห่าง
โอ้โหมันสีแรงทำไมวะ
อยู่ เอาได้
ได้อยู่ จังว่าสิไปทางไหน
มันสิบ่โยหันไปทางอื่นที่ อย่าไปเห็นมันตกได้เลยตอนแล่นออกนะ อย่าไปซูนอันนั้นนั่นมันได้ มือซูนมันตกว่ะพอแล้ว จังหน่อยมายางเนี่ยฮะ
โย
ขึ้นแท้ ขึ้นต้นไม้แล้ว โยโย่เกือบตกเว้ย โอ้ยขาดโยโย่หางขาดแล้ว
หางขาดละ
เฮ้ยเฮ้ย
พี่ดาวเซียน <laughs> ใส่เปลืองมือ
ตัวของไอ้วัด
อันนี้คือ
นี่
เสือพาน้ำทีมนะครับไป เลยนะครับ
ใส่ข้างในก่อน
เอาเรื่อยๆใส่ใดกันเลย
ห้องน้ำบ่ เดี๋ยว
สีใส่ก้อนบ่นี่นะ
เอาก่อนเลยค่ะ
เอาเสือก่อน
เดี๋ยวใส่ก่อนเด้อ
ปานนั้นให้ก็เจ้าใส่ก่อนเจ้าของมันดิ้งๆมา วิธีเสียบเหยื่อนะครับนี่เฮ้ยหมากเบ็ดฟูอยู่วะนี่เป็นสูตรโดยเฉพาะนะครับ สูตรไหนสูตรนครพนมบ่ มีคาถาเงาะป่าอยู่บ่
ต้องเอาหัวเบ็ดจมดินด้วยครับ
จมน้ำ
จมให้ยัง
เฮ้ยเฮ้ยตอดวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วดึงตรงนี้
เฮ้ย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 เดี๋ยว โอ้ของเทพวะ
แม่กระปูวะ
ปลาเค็งบ่วะ
มันเบิดแล้วว่าเหยื่อนะเบิ่งค่ะ
โอ้ยหลังนี่เบิดแล้ว
รอดแล้วโอ้ โอ้เป็นแต่เปลืองเหงื่อคือเปลืองมือบังไฟเลยวะ เป็นแต่เปลืองเหงื่อคือเปลืองมือบังไฟเลย เอาไปใส่ได้ไหม
ไอ้วัดเอาแบ่งเอาไหม เจ้าใส่ก่อนก็ได้เอาเขาให้ใส่ก่อน
เอาไปใส่เทละคนอย่างถ่ายคลิปไป
เฮ้ย
เอาไหม
เบ็ดรุดเบ็ดรุด
เอาสะบัดไปก่อนไป
วัดไปก่อนหอยเจ้าไปก่อน
แล้วเหยื่อเบิดแล้วบ่อยนะ
เออรอดแล้วนี่นะ
เฮ้ย
ยัง โย่เฮ้ยเฮ้ย นั่น
เฮ้ย
ไปคิงแต่
ปลายังวะ
ปล่อยขิงไปบอกแล้ว
นี่นะ
มานปลาเค็งแล้วมื้อนี้นะ
เออบัดแล้วมาหานั่นหา
โอ้หอยนี่ขอเด้อเสียบเลยนี่
มาหาน่ะ หาอันตกสิ่งดิวปลาเข็ง เส้นเอเบ็ดหยุ่งนะครับไปเสียว่า
ใส่นี่แหละเฮา
ติดตามเสือบัสนะครับในการใส่ครับ ข้อนี่ปลาเข็งสิหลาย
ปูสิบ่หนีบมือซะบ่
เอา
เอ้า
ตัวน้อยโพดกับปูนะปล่อยมันซะ
วัดตอนโคตรโหดอ่ะ
ด้วงนี้มันกัดมืออยู่อะ
บ่ฮู้
เดี๋ยว สวบมือเขาเนี่ย
อันนี้ใส่แบบเครื่องโตเลยนะครับ สูตรได้เนี่ยสูตร ปลายเบ็ดจมดินด้วยกันอยู่
บ่จมบ่จมนะ
ไปทางใด
ไปทางพุ่นวะ
แต่
ไปกี่
ไป
คือว่าไหนเบ็ดนะ
เดี๋ยวด้วยครับเสือเอเสียบเบ็ดไว้ก่อน
เฮ้ย ปลาเมื่อกี้นี่ ปลาคอน้อยวะ
ใส่รถแล้วอันเห็นนะ ดีจังหวะห้อยเขาจะใส่กับจักนี่ อย่าลงบนเบ็ดไว้คือสิ้นจังได้เลย <laughs> ไปเคเบ็ดมูเลยได้ <laughs> ว่าแต่เบ็ดเจ้าของโคบกับพ่อได้รุ่นนี้นะ คนละ10หลังเนาะ
เฮ้ยของไอ้บัดกระตอดไว้ปีเบิ้ง
ปลาเข็ง
ไม่เป็นติดเลยบ่
ไหน ซุปปลาเข็งปลากระเดิด มัน กิน
เฮ้ยติดแล้วติดแล้ว
โอ้
ไอ้อาติดแล้วใครก็ว่าอยู่
โอ้ ของแท้เว้ย บ่ถึง3วินะเอ้ยบ่ถึง3นาทีนะครับ
เฮ้ยเหงื่อก็ยังเหลือ
นี่วิธีใส่เนี่ยก็ต้องใส่ในนี้ โอ้พยายามเบ็ดเขาเจ้าใส่ได้ไอ้เบ็ดหมูใส่เอ้าบ่มีถุงบ่มีหยังใส่บ่
โอ้ยบัดหมานเลย ฮู้แล้วเป็นยังปลาเค็งมันจังติด เหยื่อมันโตเหยื่อมันแตก
เห็นแน่เอากระแตกตอนปลามันกิน
โอ้ โอ้ปลาเข็ง
ใส่รอบพระเจ้าไว้ก่อน
โอ้รูดทีมเบสแล้วนี่
<laughs>
โอ้ย
ไป
ไป
อีมาเลยแม่
ตัวนี้แหละปลาคอน่ะเอ้ย โอ้ยใส่สองหลังนี่ก็จอบแล้วจอบอีกอยู่ได้
เสือเอเสือเอ
จอบแล้วจอบอีกอยู่ได้เบ็ดเพิ่นก็ได้
เสือเอมาจบเบ็ดนี่ไอ้บ้านนี่
หอยเก่าเขาเจ้า โอ้ก็จะมาเกี่ยวเศร้านี่บ่อันหยา
ลายมือแล้วพี่
นี่อันนี้ก็หอยเก่า
โอ้ใส่หนีบ่วะ
ใส่เลยนี่ละ
นี่ เจน่านี่ เอาใครจะเลือกก้อนเข้าไปเข้มแคบหนองพอแล้วหนองบริสุทธิ์
ใส่น้องเขาเจ้าบ่ บ่เห็นมาอยู่บ่วะ เอ๊ะ
คือว่าทักบอกให้โอเอานั่นมา
อะไร
คุ
อันใส่ปลานะ
โอ้แตนแม่แตน
ใช่
เด้นี่ นี่ครับเพิ่งใส่หลังแรกก็ได้ปลาแล้วก็เซินสี นั่นเนาะ เซินใส่ครบ10หลังเนาะ
นี่ขี้ขันเดือนนาเหนียวใส่ปลาดุกนะ
นั่นบอก เอ๊ะนะครับจะมางัดเอาแถวนี้ เหยื่อเบิด โอ้หมานไปเหยื่อนี่ไปของเท่าเอลงก็ตอดแล้วตอดอีกอยู่เว้ย
หอยหอย
เอาไหม
เอาไม่หอยนะ
อยู่ไหน
เฮ้ยติด
ไปเรื่อยไป
ถ่าย กดถ่ายไปนี่กดถ่ายแล้วก็
โอ้
นี่
โอ้
เส้นเอว
โห นี่ครับ ปลาเค็งครับ
ที่ได้แต่ปลาเค็งใส่ซ้ำนี่แล้วนะมันนี่นะ
ปลดนะครับ
อันนี้ โทรศัพท์อยู่ในกระเป๋าเด้อ
อู้กินเลิกแล้ววะ
เอา
อู้ปวดอะไรนายปีมา
งัดเอา
นี่ให้เส้นเอปวดให้เลย
กินเลิกขนาด
ให้เสียปวดให้
เอาปวดนะ
เดี๋ยวปลดปลากันนะครับ
น้ำนี่เด้อน้ำนะ
เออ
นี่ดิ โอ้เนี่ยก็ยังใส่ได้เว้ย
นี่ แม่นปลาคอติดแล้วบ่วะ
เอาไอ้บัสเจ้าใส่แล้วเดินเป็นนะเดี๋ยวข่อยถือกล้องกับถือกระป๋องเนี่ยให้เจ้า เดี๋ยวเตรียมไปคือเอากันนะครับ
เออ
ไปหาไม้ต่อไปครับ นี่ละน้ำขุ่นๆปลาดุกมัก
กูกินดอกปลาดุก
นี่ครับ นี่ครับเหยื่อ บักหอยนี่ลายขนาดเนาะ เซียนบัตกำลังใส่นะครับ
ได้แค่ตัวนะ
นี่
ได้เปล่า
เบ็ดเศร้าเจ็ดหลังวันนี้
เอียนนะเอียนตายตัวนี้
ใส่ เอียน
แม่นหากระต่ายบ่เอ
เดี๋ยวด้วยครับ
<laughs>
มันถืออย่างวะ
เอาเลย
ขนาด
เออหากระต่ายเนี่ย
ยังมีเมือกอยู่ ได้แนวกินอีกอย่างเลยครับ
หึยังวะ
เฮ้ยดิ้นเลย
ว่า คิดตัวไอ้เปรมมาได้เอียน
นี่ครับพันวัดเพื่อนขี่ตัวไอ้เปรมนะครับ เอ็นกินเบ็ดครับเอ็นกินเบ็ด
เอา แมงเบ็ดหลุด โอ้ใครอยู่บ่ได้ใส่เว้ย
อ่ะครับถือไว้เดี๋ยวผมมัด
เอา
นี่เด้อครับไม้เด็ดๆเลยแถวนี้
โอ้ยแมงเอ้ย
นี่ครับเบิ่งวิธีเสียบของไผของมัน
เรียบร้อยแล้วสักหนึ่งนะ
นี่ คันนี้วางปลายังครับ
คอ
โอ้เป็นของไงเลย เบ็ดนี่ที่มันสิไหวบ่
<laughs> เบิ่งด้วย เปลี่ยนละคันบ่วะ ได้อยู่ดอก เฮ้ยแม่นติดหรือบ่
เดี๋ยวครับใส่แล้วกันจัง คันหนึ่งครับคันหนึ่งลืมเบ็ดอีกแล้ว
แม่งลืมไปทีละคันทีละคันเนาะทีละหม่อง
ไปก่อนครับ นี่เด้นี่ให้เจนนี่ดีครับ นี่
นี่แหละก็แจนี่
เลือกเอาเลย
สองหลังเลยนี่
ใส่ไม่ต้องไกลกันมันสิจื้อยาก
มาเนี่ยนะ โอ้หมดแดงไฟเลยนะ นี่แหละด้วงดำนี่แหละ
ด้วงดำ ด้วงดำป่ากะมัก เฮ้ยมดแดงกัดตีน
<laughs> ใส่เสียปะ
นี่
โอ้
<laughs>
อันเรือลอยๆก่อน ทางนี้ใส่บ่วะพอแล้วเนาะทางนี้
ไปข้างหน้าเลยไปเลย
พุ่นน้องเขาเจ้ากันจังหน่อย
นี่ครับน้องซะน้องซะ น้องซะเสือบัดด้วยครับนี่
จักน้องไป
<laughs> นี่ครับนี่หลังหนึ่งนี่ครับนี่
เสียหมานพ่อ
โอ้
ให้เนี่ย นี่
นี่เด้อครับนี่
เป็นแปลนนี่
ป่ามันมักปืนออกเด้อนี่ กระปูก็หลาย
มองนี่น้ำเนาะ เกียร์นี่
ใส่เลย นี่ครับนี่
สาม
น้องนี่นะบ่ได้ดูดเด้อครับ
เป็นยัง
ไม่หลาย
<laughs>
สงสัยปลาเลี้ยงครับนี่เอาไม้ไผ่ลงนี่ หากบ่ได้ใส่ในหนองเขาเจ้าดอกครับ
ใครอยู่ป่าเลี้ยงคนไปเลี้ยงอะ
แม่นครับ
มองนี่น้ำบ่
นี่ครับใส่นี่หลังหนึ่ง โอ้มันสิย่างไปได้บ่วะ
นี่ฉันก็อ้อมกลับไปนะ
เอออ้อมกลับแล้วไปใส่ทางคันอื่นเลยเนาะ
เออ
เจอกันตอนยามครับผม
บัดนี้พยายามเบ็ดนะครับ ยังบ่ทันได้พักฮอด3 นาทีซ้ำนะ
ได้แล้วได้แล้ว
จักโมงแล้วเนี่ย
โยโย่โยโย่ โอ้ย โยโย่โยโย่ โอ้ยสั่งคอนเทนต์อีกแล้ว อย่าไปเฮ็ดในกระเป๋าอันอย่าเฮ็ดกระเป๋าตกน้ำได้ โทรศัพท์สองเครื่องนี่เนี่ยนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
บ้าบ่
สวัสดีครับมื้อนี้นะครับ
อยู่กับช่องเอน้อยซอยจุเอ้ยบ่แม่นครับปีล่มแชนแนล บัดนี้เฮาก็สิไปแม่เบ็ดไปเซ็ตจูมาพี่เด้อครับ
เซียนยิงอ่ะบ้านด้วย
เก็บ
ไป
เลย
เสย ทางไหนก่อนทางไหนก่อนเอา
ไม่ด้วยนี่ปลาลาก ปลาลากไปหรือเปล่า
ทางพี่ครับ
มาเอาที่ด่านที่อี
เบ็ดอยู่ทางพี่ใด
เพื่อพยายามพูดมากกันนะ
วัดไปทางหน้านะพี่
ที่ด่านนี่ ไป
เบิ่งเตียงตีนนะเตรียมเป็นตุ่มแล้วเด้อ
เดี๋ยวไปทำ
บูแดงไฟ
อยู่
ได้ยินเสียงบอดตุ่มตุ่มตุ่ม ดังตุ่มรถแน่นั่นนะ รถมอไซค์ขี่ลงน้ำ โอ้ยแม่นเอายกยกเลยบ่
โอ้ยบ่เป็นตามานเพราะว่า
เก็บรถหน้าเบ็ดนะเนาะ ไปหาตกชิงหลี
กินเป็ดเนอะ
เฮ้ยเฮ้ยโดนมาโดนมา
เฮ้ย เฮ้ยปะโค
ปลาเข็งไงติ
นี่ครับ
รุดถอดไป
รุดได้เหรอ
ขึ้นนะพี่วัด
รุดบ่
โว้
ปลาเข็งไงแม่
เอาถุงแยงเลยจ้ะ บ่เอ้ย
ไอ้โซ่กล้อง
ตัวนี้แล้วไอ้ว่าแล้ว
อย่ามือบังดินี่ครับ
มันน่ะคอยได้ตัวยำซ้ำนี่แหละ
บอครับ
อีหลีเอาถามไอ้บัสเบิ่งถามไอ้บัสเบิ่ง
ดีนะที่ยังมีถุงมือสปอนเซอร์
<laughs> ถุงมืออย่างนี้ครับถุงมืออย่างนี้
ถุงมือตีแล้ว
ฮะเอถุงมืออย่างนี้ครับ
มาครับพี่ชิน
เก็บเลยใบนะ
อีชิ ใส่ตามันจะว่าตาแดงเหรอ
นี่ครับโซ่ถุงมือนะครับ
เสียบ
นะครับ
เก็บ
สดถุงมือกันครับ
ครับโอ้ครับของแท้ครับของแท้
ยามรอบเดียวนี่
บ่ได้จ่ายด้วยครับ
ยิ้มแขวบ่ฮุบเลย
ยามรอบเดียว
เออปักไว้นี่ก่อน
ยิ้มแขวบ่ฮุบเลย
บอดี้ถือเอานะ
เที่ยวอะไร
ปัญหากลับมาจังมา
ที
ปักไปนี่ก็ได้พี่
เออ
ขี้ข้านถือไง
เอาแมงใบยางมาทางพี่
เออ
ฮะ
ถือมาลวดสิ
ถือมาเลย
เอาก็สิไปเก็บตัวนั่นอยู่ได้พี่
โอ้ยเออแล้วมึงยังมาเก็บก็ได้
พี่ไม่ต้องถือมา เอาท่านได้เอาท่านได้โพสได้หรอตัวใดเลย
โอ้เหงื่อเหลืออีกแล้ว
ยังเหลือเลย
เนี่ยยังได้ จังใส่เงี้ยหยัง
บ่มี
ลาก
บักเอแมงและย่างกายเสย
ยังเหลืออีก
ว่าคนไม่ได้จำได้เฮ้ยลังนี่เฮียหรือเปล่าวะเอาไปใส่
กำลังแค่บัตรโพสครับ
เฮ้ย
เอา
เอา
โอ้บักเอ
กระปู
เอามายังอันนี้นะพี่
กระปูครับกระปู
ใครมาเห็นอย่างนี้พี่
เอาไปเลยวะ
ไอ้โอ้
กับดักนก
อันนี้กับดักนก
เอาไว้ได้นะ
กระปูดึงเบ็ดบางอย่างนี่นะ
กับดักนก
เอาไว้ได้นะพี่นะ
บ่แม่นของเฮา
กับดักนก
เอาดักนกตี
รู้ไหมเขาเจ้าหลักหรือวะของเขานะ
นี่เดี๋ยวเฮ้ย
ลากครับลากลากครับลาก
เกี่ยวปลาเข่าโอ้ยรุด
ไม่รู้ที่
ดึงขึ้นมาเลย
ติดปลาขาวรุดเลย
โอ้ ฝนเริ่มตกแห้งแล้วตอนนี้
ฝนก็เริ่มตกแรงแล้ว
ฝนเริ่มตกแห้งแล้วครับ
เฮ้ย
เฮ้ยครับนี่ครับหมานบ่ครับหมานบ่ครับ
เฮ้ย
หมานครับ หมานครับโอ้ครับหมานครับ มันดึงเข่าเขาเจ้ามาเลยครับนี่ครับโอ้บริการนะใส่โซ่กล้องดูโซ่กล้องดู
เฮ้ยด่าก่อน
โอ้
ถุงมือสปอนเซอร์นะครับนี่ เกิดพี่ซินนะ
แม่งยกเข่าแล้ว
แล้วพี่ไปเลยเดี๋ยวอันปลดปลาก่อนครับ
เออ ไปขึ้นไปบกเลยแม่
ขออนุญาตปลดปลาก่อนนะครับ
อย่าขึ้นครับบดปากก่อน
ปลดปลาเห็นท่านผู้ชมเมืองก่อน
เออโซเนี่ยเซียนน่ะ
กินเลิกครับกินเลิก
สีฟ้าเอาไปใช้
โอ้กินเล็กอีก
เนี่ยไกลๆนึกว่าปลาคอไปได้หัน
อยู่ <laughs> ครับผมควายมดแดงครับ
อยู่น้ำก่อนเดี๋ยวถึงมดแดงกัด
มารีวิวแขวสวกทั้งหน้านะครับตอนนี้
มันกินเลิกอะไรครับปลาตัวนี้
ถิ่มเลยบ่มาดึงซ้ายจนออกเลย
นี่ครับ เซียนครับเซียนครับ
โคตรยากก็ได้
เช่นสวก
เสียนเสือ
เมงไปนั่นนี่แล้วนะ
ปล่อยเอาลงน้ำก่อนมันจะมีแฮง
ไป
ไปครับเดินครับเดินมามามา
เอามาลงหน้าไหมนะ
มานะมีเอ
เนี่ยยังน้ำเลย
มัน
รถกายมันไปแล้วเด้อป่านนี้นะ เอ้ยหมดแดงไฟค่ะ
ไปไป
ไอ้แบบไป
ไปครับ
เนี่ย
เดินครับเดิน
เอา
เฮ้ยครับครับประมาณครับประมาณ ไปครับอย่าบังกล้องนะครับหาเซียนเอนะครับ
เส้นเอไปจริงดุ
พดอะไรครับกินเล็กพดครับ
อันนี้คันมีเส้นเอปักกับปีน เขาปักกับมือได้ อันนี้ขั้นเซียนบัตรนะครับ
อ๋อแม่เดี๋ยวมัน อยู่
เส้นปูนครับเส้นปูน
ซินจัดการ
ได้ครับมาครับ มาครับ
มึงเด้อพ่อพี่น้องเลย นี่ครับผม
เสียงครับ
งูเห่าอ่ะ
มีแอลยังหาดิ งูผองเหรอ
นี่ครับนี่ครับ โมมี่ครับ มีแต่เบ็ด
ไม่ให้ออกลายใช่ปะ
เดี๋ยวกระปูได้ครับกระปูได้ครับ
ปน
ได้ปะครับกระปูครับ
ครับครับ
ผมหน่อยแม่
บ่ต้องทายกันเลยครับข้างหน้าเลยครับ
ไปครับไปครับไปลุยครับลุยครับลุย เดี๋ยว
นี่เลยครับ
ติดปะครับติดปะครับ
คันเบ็ด
อ๋อครับ
โอ้โห
โอ้โหครับได้นะครับ
นี่ครับ
มาครับมาครับมา
ใช้ดากมากสิซื้อทำนั่นน่ะ เห็นกับปลานี่ไม่ได้ดาก ปล่อยมันซะ
ไปเดินเดิน
โอ้มองนี่เป็นตายได้อยู่นี่
นี่เลยครับอีกตัวหนึ่งได้เลย
ตัวเก่าครับตัวเก่า ฝนตกแห้งครับตอนนี้ครับฝนตกแห้งครับ
โอ้เซียนบัตเริ่มบอกเอาเบ็ดนะครับ
ไปปักนั่นน่ะ
เจ้า
เมียนบ่
แมน
ไม่เมียน
เอา โคตรอืดได้โอ้อย่าไปเบิ่งมัน ป้าไปตึกชิงริวดีกว่า
เฮ้ยปลาแอคชั่นโคตรดีดัก
ยับพี่คิดไหม
ปิดก่อน
ปิดคลิปครับ
บ่อยดี สำหรับอยู่
นี่นะครับ
สำหรับมื้อนี้ ก็จบเพียงแค่นี้เด้อครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีครับ